สวัสดีครับ วันนี้อากาศดีมากนะครับที่อังกฤษ ก็เลยออกมาเดินเล่นที่เขื่อน ที่ผมชอบมาบ่อยๆนะครับ ก็ขับรถมาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ จากเมืองโคเวนทรี เขื่อนนี้อยู่ใกล้ๆเมือง Rugby นะครับ ผมก็ชอบมาเดินเล่นแถวนี้บ่อยๆ ก็วันไหนอากาศดีๆก็มาครับ เดี๋ยวดูสภาพรอบๆนะครับ ร่มรื่นธรรมชาติมากครับผม มีที่นี่มีให้เหมาเรือตกปลาด้วยนะครับ ตรงนี้ แต่ผมตกไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่มีไล license นะครับ เพราะว่าการตกปลาที่อังกฤษนะครับ คือต้องมี license นะครับ ไม่ใช่ตกเห็นคลองแล้วเอาเบ็ดไปหย่อนเงี้ยไม่ได้นะครับโดนจับนะครับ ไม่เหมือนเมืองไทย ที่นี่คือจะตกปลาอะไรต้องมี license ต้องจ่ายค่าเบ็ดหัวเบ็ดทุกอย่างนะครับ ซึ่งมันก็จะเรื่องมากนิดนึง มีกฎเยอะนิดนึง แล้วก็มาตกหาทำเลตกได้เลย อากาศดีมากเลยครับวันนี้ที่อังกฤษ ประมาณ ยี่สิบห้า องศานะครับอากาศ ร่มรื่นมากครับ อากาศ อืม เป็ดน้อย นี่ผมก็เดินได้มาสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวว่าจะหาที่พักกินข้าวครับ วันนี้เตรียม ข้าวมาจากบ้าน ก็ เดี๋ยวมาพักกินข้าวแป๊บหนึ่งครับ แต่ที่ตรงนี้สวยมาก และร่มรื่นมากครับผม วันนี้ห่อผัดเผ็ดมาจากบ้านนะครับ ผัดเผ็ดไก่ ผัดเผ็ด นี่ก็เมื่อกี้นั่งกินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็ ก็จะนั่งเล่นอีกแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะ เดินต่อนะครับ ผมชอบที่ธรรมชาติอย่างนี้มากเลยครับ เวลา มีเวลาว่างหรือ ไม่มีอะไรทำนะครับ อากาศดีๆก็จะมาเดินเล่น แถวนี้ ที่เขื่อนนี้ตรงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมว่าจะเอา เต็นท์หรือ ผ้าผ้าปูนะครับ มาปูแล้วนอนเล่นตรงนี้ครับ เพราะว่า ลมเย็นมาก อากาศตอนนี้ประมาณ ยี่สิบห้า องศานะครับ แต่ คือที่อังกฤษนะครับ จะบอกว่า เวลามันร้อนอะมันร้อนเพราะแดด แต่อากาศจริงๆอะ มันเย็นประมาณเย็นสบายอะครับ ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบห้า แต่ถ้าสมมุติเราตากแดดยืนกลางแดดอะไรเงี้ยก็จะร้อน แต่พอมานั่งใต้ร่มไม้อย่างเงี้ยก็จะเย็นนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า องศา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศา ครับ เดี๋ยว เราเดินทางต่อนะครับ มีกระต่ายน้อยด้วยครับ กระต่ายป่า <laughs> ดูเขาจะหนีผมไหม โอ้ยหลายตัวเนี่ยสองสามตัว ที่อังกฤษนี่กระต่ายเยอะนะครับ เยอะมาก กระต่ายป่าเงี้ย บางที่นี่เชื่องมาก ตรงนั้นก็มีมันมีหลายตัวแล้วครับ อยู่กันเยอะเลยกระต่ายแถวนี้ ไปไหนแล้วเอ่ย อืมเพราะตรงนี้มีลูกกระต่ายโอ้โหลูกกระต่ายเต็มเลยครับ ลูกกระต่าย อืม หนีเข้าโพรงหมดละ ตรงนี้น่าจะเป็น จุดที่กระต่ายอยู่เยอะนะครับ ที่อังกฤษนี่กระต่ายอยู่เยอะมาก ถ้าเป็นที่ไทยคง โดนยิงไปแล้ว <laughs> โดนไปผัดเผ็ดนะครับ กระต่าย ฮัลโหล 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 อย่าเพื่อนอย่า แค่หยอกเล่น ฮัลโหล ทางดีๆเดินไม่ค่อยเป็นนะครับ <laughs> ชอบทาง ป่า ลำบากลำบากหน่อย
This is, this is the finishing point.
จะบอกว่าที่เขื่อนนี้ มีให้เหมาเรือครับ ออกไปตกปลาด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่มีเรือหรือชอบเล่น เรือใบนะครับ ก็ สามารถเอามาจอดที่นี่ แล้วก็เช่าพื้นที่ครับ แล้วก็เวลามีเวลาก็มาเล่นได้ บางช่วงที่ลมแรงๆก็จะมีคนมาเล่นเต็มเลยนะครับ เรือใบ ส่วนที่ตกปลาครับ ผมก็อยากออกไปตกเหมือนกัน แต่จะบอกว่าผมไม่มี license นะครับสำหรับการตกปลา คือที่อังกฤษนะครับ ใครจะตกปลาคือต้องเสียภาษีนะครับ คือต้องเสียภาษี ต้องมี license นะครับ ไม่ใช่ อยากจะตกตรงไหนก็ตกได้นะครับ ที่อังกฤษคือเขามีกฎ ค่อนข้างเยอะพอสมควร ก็ต้องเสียรายปีครับ เสียเงินรายปี เพื่อจ่าย แล้วก็สามารถไปตกปลาได้ เมื่อกี้ผมก็ไปขอใบเขามานะครับ ใบที่ตกปลาที่นี่ แต่ถ้าผมจะตกที่นี่ผมก็ต้องจ่ายค่า license นะครับ ที่จ่ายรายปีให้กับรัฐบาลอังกฤษ มันก็จะแยกต่างหากกับที่นี่ แต่ถ้าจ่ายก็จ่าย ผ่านเว็บไซต์ก็ได้ครับ แล้วก็มาตกที่นี่ได้ราคาเรือ มีราคาเรือบอก ครับผม ก็ วันนี้ผมก็ จะกลับบ้านแล้วครับ พระอาทิตย์ใกล้ตกละ ก็ ยังไงก็เดี๋ยวถ้ามี ผมมีแผนไปไหนก็เดี๋ยวจะอัดวิดีโอมาฝากทุกคนนะครับผม ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม